อันนี้ สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ TARALUEWA ครับวันนี้เราต้องบอกว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ศูนย์อพยพนุโพกันนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยผมมีบรรดาเหล่าเพื่อนๆนะคะน้องๆนักเรียนที่ที่ไปด้วยกันในวันนี้นะคะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราจะพาหลายๆท่านเนี่ยไปชมว่าศูนย์อพยพนุโพเนี่ยมันมีอะไรบ้างและมันมีอะไรที่น่ากินด้วยนะครับพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยหนึ่งสองสาม อันนี้ ครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เอ่อนุโพแล้วนะครับต้องบอกว่าที่นี่เป็นศูนย์อพยพนะครับแล้วต้องบอกว่ามีอาหารเยอะแยะมากมายนะครับที่สามารถที่จะมาชมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีอาหารอร่อยมากๆต้องไปดูกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองชิม นี่ก็เป็นหมากทรงเครื่องที่จะยัดไปในถุงอันนี้ต้องบอกว่าถุงละห้าบาทห้าบาทนะครับ อันนี้ห้าบาทนี่คืองาบะ
ငါ
งาบะถ้างาบะนี่เป็นภาษาพม่านะครับผมต้องบอกว่าหมากเนี่ยพี่พี่น้องพม่าเราหรือพี่น้องกะเหรี่ยงเราจะกินกันเยอะมากเดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูก่อน นะถ้าลิวานี่กินคุตระลิวานี่กินคำเดียวไม่ได้เราจะกินทีเดียวห้าคำ นะ
မတွေ့လိုက်ကြ
นะเรามาลองกินกันเลยว่าอร่อยไหม
နည်းနည်းပဲအမှတရား ဝေပေးလိုက်
อันนี้เกาใช่ไหมแม่ แม่อาม่าเกาใช่ไหมอร่อยนะ เวลากินเนี่ยตะระลิวาก็จะกินแบบเยอะๆ เราจะกินนะกี่คำ อ้าว
ဒီမှာငါကွန်စီနေ
อ้าว
တရ
อ้าว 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 อร่อย รู้รู้สึกว่าเมาหมัก ไม่ไหวแล้ว
อร่อย
ตีเลยอ่าเขาจะนวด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 ก่อน นวดนวดอ่ะรับ one two three ตุ่มอ่าขึ้นไปแล้วเรียบร้อย เราก็จะออกมาลักษณะนี้นะฮะโรตีโอ่งนั่นเองสุดยอดครับ พอหลังจากที่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับผมหน้าตาจะออกมาเป็นนี้เป็นนูนๆนูนๆอย่างนี้นะครับผม ผู้ชมครับเดี๋ยวโรตีโอ่งเนี่ยนะครับมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไส้ของมันด้วยนะครับ
เป็นถั่ว
นี่จะเป็นถั่วจะเป็นใส่ เครื่องเทศเข้าไปด้วยหอมไปด้วยนะครับจะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยว จะลองกินดูว่าจะเป็นยังไงบ้างวันทูไป นั่น ยังยังไม่กินอีกครับ เดี๋ยวภรรยาผมจะเริ่มกินแล้วนะครับ
กินขนมจีนก่อน
ขนมจีนก่อน
ข้นมากค่ะ
ข้นมาก
เขาใส่ไข่ด้วย
ခီချီဒါတရွယ်ပဲနော်
อืมไอ้บอก
ไม่
ချော်တီယာ
อืม
ရက်ပါခေါနော်တရွယ်ပဲ
อืม ขนมจีนสิบบาท
ไข่ห้าบาท
ไข่ห้าบาทนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงอีกร้านหนึ่งนะครับเราเรียกว่า หมูจุ่มนะครับสไตล์พม่าก็จะเป็นลักษณะนี้ต้องบอกว่าราคาถูกมากไม้ละบาทนะครับผมอ่า ไม่สูลองถึงอันนั้นนะลูกเวลาเรากินปุ๊บเราจะต้องกินในนี้ด้วย
ก็ใครเนี่ย
อ่านั่นแหละอ่ามันจะมีเครื่องเทศต่างๆนะคะไอ้นะคะเดี๋ยวเราจะลองมากินว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรเราไปกินกันเลยที่สำคัญเนี่ยทุกคนจะได้น้ำซุปไปกินด้วยนะครับคนละถ้วยคนละถ้วยนะครับผมอ่าอันนี้แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าคนสวยนะครับผม อ่า ครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองมากินก่อนแล้วกันว่ารสชาติเป็นยังไงที่สำคัญเนี่ยเวลาเราได้เนื้อมาปุ๊บเนี่ยเราต้องจุ่มเพื่ออะไรฮะไม่ใช่ฆ่าเชื้อโรคนะฮะให้มันร้อนๆมันน่ากินนะครับผมเดี๋ยวลองกินก่อนนะฮะ อ่ามันมีน้ำจิ้มด้วยนะครับผู้ชมครับน้ำจิ้มเขาบอกว่าแซ่บมากเดี๋ยวเรามาลองกินก่อน อืม โอ้ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้
อย่าพึ่งที่เนี่ย
ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าการภารกิจของเราที่ศูนย์อพยพนุโพเนี่ยก็ก็ได้มาชมอะไรเยอะแยะมากมายเลยพูดถึง ร้านขนมจีนด้วยต้องบอกว่าอร่อยมากแล้วก็บรรยากาศที่นี่ดีนะครับผม ก็ท่านไหนที่อยากจะมาเที่ยวนะครับสามารถมาเที่ยวได้เลยที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากสามารถมาเที่ยวได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามติดตามตลอดเลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับส่วนสาระด้วยวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับและตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ตรงบริเวณแม่กลองฮะตอนนี้ผมมาเจอเพจของพี่คนหนึ่งชื่อว่าสาวกะเหรี่ยงพาเที่ยว ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะไปทำคลิปกับเขานะครับแต่ว่าช่วงนี้เขาไม่ว่างนะครับเพราะว่าตอนช่วงนี้เขามีน้องนะคะก็จะดูมีน้ำมีนวลนิดนึง <laughs> โอ้โหไม่เป็นไรเนาะก็ดูแลกันไป
อ้วนมากเลยดูดิ กี่เดือน ฮะ เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนแล้วแปดเก้า
เดี๋ยวหวังว่าเราคงจะมีโอกาสได้ไปเจอกันในคลิปของเขาแน่นอนนะครับเดี๋ยว
คลอดก่อนคลอดก่อน
วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันรอคลอดก่อนใช่ไหมฮะคลอดก่อน
จะแบ่งน้องขึ้นหน่อยสามหมื่น
เดี๋ยวเราจะ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวครับและตอนนี้ผมก็จะอยู่กับพี่ช่างภาพคนหนึ่งครับพี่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 เอกใช่ไหมฮะ
ครับผม
พี่เอกนะครับตอนนี้ทำงานอะไรอยู่นะพี่
ฮะ
ทำงานอะไรอยู่นะฮะ
ทำงานอะไรอยู่อ่ะ เป็นช่างภาพใช่ใช่
เป็นเป็นช่างภาพเป็นช่างภาพของอะไรนะฮะ
ฮะ
ของอะไรนะฮะ
ของอะไรของบริษัทตัวเองจ้ะ
อ๋อโอเคมากๆนะครับผมพี่เอกเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายรูปสวยมากนะผมเห็นถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยผมก็ติดตามเขาอยู่เหมือนกันนะครับที่สำคัญอย่าลืมติดตามพี่เขาด้วยนะครับผม
ได้ครับ